สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับบ้านนะคะที่ กันทรารม เราจะมา เข้าสวนกันนะคะ ไปดูพืชผักสวนครัวกัน อันนี้ต้นหอมหัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ต้นหอม อันนี้
อันนี้ลองเพาะนะครับ
กล้วยไว้ให้โจกิน
คนก็ไม่ใช่ลิง
มาค่ะ
อันนี้ก็
ผักเนี้ย
สะระแหน่นะครับพวก นี่ก็ต้นมะนาวนะครับลูกดกมากเลย
ค่ะเป็นพืชผักสวนครัวที่แม่เราปลูกไว้นะคะที่ไม่ใช่เรา เนี่ยสวยมากเลย
ไหนดู เอาใหม่ดูยกขึ้นไหม
สวยมาก อันนี้จะเป็นผักชีลาว ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ผักชีลาวแหละ
ใช่ไหม แต่มันสวยจริงๆนะคะทุกคน เราจะเก็บของแม่ไปขายกันนะคะช่วงนี้เราไม่มีรายได้ แล้วก็จะไปเก็บผักขายกัน
ข้างหลังก็หอม หอมเลย
ตัวนี้เป็นต้นหอมค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิ สวยเหมือนคนเก็บเลย อันนั้นก็จะเป็นผักชีลาว ผักกระจ้อนก็มีนะคะทุกคน
กวางตุ้งกวางตุ้ง
ทำไมมันน่ารัก
อันนี้ผักชีจีนไม่ใช่นะ
อะไรนะ
ผักชีจีน
ผักอะไรนะ
ผักชีจีน
ผักชีผักชีผักชี เราจะเอาไปทำอ่อมเครื่องใน
ในวิธีเด็ดยังไง
นี่ค่ะแล้วก็ดกขึ้น ถก
ไหนดูไหนดู ในวิธีดึง
อ้าวขาด เราต้องดึงต่ำๆนะคะดึงสูงไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ได้หากมัน มันจะไม่ได้รากมันนะคะ
มองไม่เห็น
อุ้ยสวยมากทุกคน มีแต่ลำใหญ่ๆ นี่ พอละ มาเก็บ
ชวนมาเก็บผักที่เนี้ย มาคนเดียวก็ได้ไหม
ไม่ได้ ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอ่อมกันนะคะ อันนี้จะเป็นผักที่เอามาจากบ้าน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำอ่อมสูตรมั่วกันนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, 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 yeah. R3 Unit, Marshall Summit, Litty Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel.